อืมเบ็ดเบอร์สิบ เกี่ยวเหยื่อเล็กๆนะที่ปลายเบ็ดอย่างนี้นะฮะ ลงไปเป็นโดนนะพวกก่อกวน มาแล้วขึ้นมา เอ้า โอ้ อุ้ยโดนอะไรวะ โดนเฉยเลย มันปลาอะไรวะ วิ่งด้วยวิ่งด้วย อุ้ยโดนเฉยเลย โอ้โหสู้สู้สู้โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ยกูเราแล้วอย่างนี้กูเราแล้ว กูเราแล้วเบ็ดเบอร์สิบโอ้ยเบ็ดเบอร์สิบกูเราแล้ว โอ้ยมาสักทีโอ้ย มาสักทีไซส์สวยด้วยโอ้โห นึกว่าจะไม่มีตัวแล้ว อืม โอ้โหนี่ครับโอ้โหใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย ครับโอ้โห สวยเลย โอ้โหตาเบ็ดเบอร์สิบนะครับ เศษกุ้งนะ เศษหางกุ้งเอง อืม ไอ้นี่ที่รอคอย